เฮลโลสบายดีกับคุณงามไปใส่
ไปบุญช่วงเฮือไปนำกันเด้อ
เตรียมผอมสุดเนาะ
อืม
ยันดำให้กันยาวเบิด
แดดอยู่ประเทศ Laos
ไปรีบุสุกเฮือหาวัดจันทน์แคมโขงเนาะไปให้เบิ่งกันเป็นจังใด
ไป
ไป รถก็ติดติดเส้นแคมของบอกจ้ะตอนนั้นเส้นแคมของเนาะรถติด เส้นของเฮาไปนี่ยังบ่ทันติดแถวว่าตอนสวยเด้พากันออกไปตอนสวย
เนาะนี่ก็ถือว่าเป็นทานแต่ว่าเป็นธรรมทานในธรรมะเป็นทานไม่ออกได้ฟังบอกได้ฟังแล้วโอ้เข้าใจเรื่องบาปบุญคุณโทษสิ่งที่เป็นประโยชน์และบ่เป็นประโยชน์เรื่องเข้าใจในเรื่องการในทางการรักษาศีลการภาว
ลัดเข้ามาห้างวัดเนาะ ให้รถติดเลยลัดเข้ามาห้างวัด วัดศรีเมืองเลย ฮอดบุญส่งเฮือแล้วเนาะย้านรถติดแท้ว่าพวกเจ้า เพราะว่าเขาเจ้าย้านแดดเนาะ ย้านแดดก็ คนก็สิบ่หลาย แดดบ่ร้อนแหละของข้อยมานี่พอดีมาฮอดแคมของแล้วก็บ่มีแดดร้อน บรรยากาศแคมของหาวัดจันทน์เนาะ บุญส่งเฮือ โอ้มาตอนสวยสิคักเลย <laughs> คนก็บ่หลายรถก็บ่หลาย ตอนแรกนี่ยอมเลยตอนแรกนี่ โอ้บ่ค่อยหนาวเลย บ่เพียงอะไรก็ดีเลย เกือบเพื่อคือ สิเกือบไปหาร้านคุณหนึ่งก่อน เขาเฮียนเลย บุญทรงเฮือเนาะตอนสวยก็บ่มีคนหลายไปตลอดอยู่ตอนสวยแบบเจ้า เทศกาลบุญทรงเฮือ จังไดคนก็เริ่มมาแล้วเนาะ เอ้ยหอมบ่เรียน
เริ่มแล้วได้แหละ
บุญทรงเฮือยังบ่เห็นอันเฮือจักเทื่อ ก็หอมบ่เรียนเนาะ แสนกับ เก้าสิบเก้าพัน แสนสิบเก้าพันโอ้ยบ่ใช่ มีรถใหญ่ที่บอกข้างหน้าเฮิงหมดที่บอก ได้ แต่ว่า แล้วรถไปวัดคือเก่าไปทางใดก็บ่หนีวัด <laughs> นี่ก็ ฝากรถอยู่เนาะ รถก็หลายๆ ไปให้เบิ่งคนงามกัน คนงามจอดรถจอดแปลกประหลาดกว่าหมู่เจ้าเอ้ย ที่น่าจอดรถจอดแปลกประหลาดกว่าหมู่ เจ้าคือจอดรถแบบนั้นเด้ หาทอดโดนว่ะ ไป ว่านั่น หน้าเทศกาลบุญช่วงเหือเนาะแต่เขาจะปิดทางให้รถเข้า ก็สิประมาณนี้เนาะ ตอนนี้ Laty อยู่ข้างหน้าของท่าวัดจันทน์เลย ตอนนี้หน้าเทศกาลบุญช่วงเฮือเลยเนาะ หน้าเทศกาล บุญช่วงเฮือแต่เขาจะบ่ให้รถผ่านเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่ข้างหน้าท่าวัดจันทน์แล้วเนาะ อยู่เทศกาลบุญช่วงเหือเข้มโขงท่าวัดจันทน์เนาะ ไปเข้าไปเบิ่งใน เอ่อ แวะก่อนเนาะแวะ Amazon พากันเมื่อยมันเอานะบ่มีแดดอยู่แต่เอา แคมป์ของเนาะ เดี๋ยวเราอยู่ Amazon พากันย่างเข้าไปเบิ่งเรือก่อนเนาะ ตอนนี้เขาจะตันห้ามผ่านนี่บ่ให้รถเนาะบ่ให้รถผ่านคนผ่านได้ อันนี้ก็จอดรถแล้วก็ย่างเลาะเบิ่งเครื่องเนาะ เครื่องถูกบ่ สิประมาณนี้ เทศกาลบุญช่วงเฮือ เจ้าก็ว่าบุญช่วงเฮือเนาะ หน้า ปีนี้ก็คนบ่หลาย รถหลายกว่าคนซ้ำ ย่างเลาะเนาะ บุญช่วงเฮือเห็นแต่เรือนเนาะ
เรือบ่ลงน้ำ
เฮือวันลงน้ำเหือ
บ่ฮู้ว่าบ่นี้เขาเจ้าน่ะสิคนลอยกระทงอยู่บ่
ก็บ่รู้คือกัน ตีเห็น
เห็นช้างนะพวกเจ้า เห็นแล้วก็คิดฮอดไชยบุรีไป สิไปเลาะเบิ่งเครื่องบัดนี้
มีอาหารด้วยเนาะ บุญช่วงเฮือคนเริ่มทยอยมาละ อาหารของกินก็หลาย เครื่องก็บ่ได้ แพงเนาะ ซองห้าพันก็มี แพ็กของ
เรือมันรถซื้อเกิบเกิบเนาะยามบุญ
เครื่องหืบก็ซื้อเกิบไปซุบลิ้นซื้อเกิบไปซุบลิ้น ตอนนี้ก็บ่ไหวแล้วเนาะของเราก็เตรียมออกกลับละ แดดร้อนแรง
ราคาบ่แพงเด้อเจ้า
แดดโคตรร้อน เครื่องก่อน
นี่ป่ะ
เออมาขวามือนี่ ไปซื้อเครื่องเนาะกับตาไปซื้อเครื่อง หลังจากที่พวกเราไปแคมป์ของมาเนาะไปริมบุญทรงเหือ ก็พากันมาแวะกินตำ เครื่องที่ได้อยู่บุญทรงเหือมาก็ได้ตัวนี้เนาะ จากบุญทรงเหือแล้วก็ Amazon สอง แล้วก็หากินตำเนาะ Laty ก็แล้วนาก็สั่งตำ Laty ก็สั่งกุ้งเส้นน้ำปลาด้นเราไปกุ้งกินกุ้งเส้นน้ำปลาก็ประมาณนี้เนาะเครื่องที่ได้มา ตำที่สั่งมาเนาะ กุ้งเส้นน้ำปลา นี่ Laty กับนีนาก็ไปบุญมาแล้วเนาะฮ้อนหลาย มากิน กินหยังเกาะ ต มากินตำ Laty ก็กินกุ้งเส้นน้ำปลาเนาะเครื่องที่ได้มาก็สิประมาณนี้ไปเลาะบุญมาแต่ก็ตาหนึ่ง แล้วก็ สั่งตำมากินเนาะ สิ่งที่ได้ก็ Amazon เครื่องอยู่กับนากาตาหันแล้วก็ ประมาณนี้เนาะ สอง สองเอ็นยามบุญยามศีลก็มีแต่สองคนจังใดก็ฝากติดตามช่อง Laty สาวเมืองลาวเด้อจังใดก็กล่าวคำว่าสบายดีจ้ะ บ๊ายบายเด้